สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ อันนี้ก็ราวเสื้อผ้าเจ้ยนะคะ หลังจากที่ไปขายของที่โรงเรียนนะคะ หลุบเป็นหลุบนะคะ ก็มาหันทำธุรกิจขายเสื้อผ้าต่อนะคะ เสื้อผ้ามือสองบ่เจ้ย
เสื้อผ้ามือสอง
บ่ตัวละเท่าไหร่เนี่ย ตัวละเท่าไหร่
ตัวละ100 บาท
เอามาจากไหนอ่ะ
เอามาจากตลาด
โอ้ โอเคนะคะ ลูกชายสั่งมานะคะ เป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ นี่ก็พานคายก็มานะคะ ค่ะ พานคายก็มานะคะ
ไม่ฉลาไม่วัน
เอ๊ะ เอ๊ะพอเลห่อข้าวต้มบ่ห่อข้าวต้มไม่เชื่อน้ำตาลอยู่บ่เชื่อเลยเนาะ
นี่น่ะนี่น้ำตาลทั้งหมดนี่
บ่เนื้อบ่ห่อได้ดอกเนาะ ห่อเอฟเผอใหญ่น่ะ
ห่อเอฟอันข้าวหัวก็หัวหวาน
แต่ละคักเนาะ อันนี้คือข้าวหัวงอกนะคะนี่ขอดูหน่อยนะปันคาย ทำบุญนี่ยังเนี่ย
บุญบ้านขึ้นบ้าน
อ๋อ อ่ะ อันนี้ก็จะหักเอ็นแล้วเลยเนาะนี่เนาะหรือซื้อเหรอ
เขาซื้อมา
อ๋อเขาซื้อมานี่แหละเขาเรียกว่าข้าวหัวงอกนะคะ
ของเรามัน
นี่ค่ะ
อร่อยกว่านี้อีก
ค่ะ คนอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่มมากคนลืม
โอ้ยถังนี่เนาะ
เขาอยู่เฮือนนั้น อายนะ
อย่าลืมเอาไป
นี่นะคะ เตรียมทำขนมนี่พันขายก็มาช่วยนะคะ นี่ เตรียมนะคะ จะขึ้นบ้านใหม่นะคะ นี่ ขึ้นบ้านใหม่ สวยงามนะคะ บ้านหลังนั้นนะคะ โอ้โห ราคานะคะ เตรียมจะขึ้นบ้านใหม่ นี่ค่ะ เตรียมขึ้นบ้านใหม่นะคะ พรุ่งนี้
เอา
กระบอกก็ขายเหรอเนาะ
กระบอกก็ขายแรงทากระบอกก็อยู่ตรงนี้เลย
ป้าปู กุญแจบ้าน ไม่มี
นี่ ห่อขนมนะคะนี่ ข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำเนาะ เอาไปแช่อยู่บ่
บ่แล้วต้มเลย
ต้มเลยเหรอ
เพราะว่าเราเอาใส่น้ำแล้ว
อ๋อ
ซาวน้ำแล้ว
ซาวน้ำแล้วนะคะ หรือไม่ได้แช่ใช่ไหมข้าวนะ
ไม่ได้แช่
โอเค นี่ค่ะ สวย แต่ชอบทรงบ้านเขาสวยมากเลยเนาะ บ้านเขาสวยจริงๆ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ขึ้นพรุ่งนี้เหรอ
มันไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วมะรืน
มะรืนนะ โอ้ มะรืนนะคะ
ไปเวิร์กกันมาพ่อแย่
เราก็ได้แต่ส่องดูบ้านสวยๆเขานะคะ ที่กกตูมนะคะ
เพื่อมีป่าเนื้อกินน่ะ
ว่าจ้าเขาดูในเรื่องตูเนี่ย
เตรียมพร้อมขึ้นบ้านใหม่
หัวจะได้ก็หามันไม่หาไม่เห็นเนาะ
เจ้ยขายเสื้อ
เสื้อก็ขายเสื้อ
อ่ะประกาศขายบอกไหม ฝาก FC ไหม
ฝาก FC อุดหนุนนะคะ เสื้อของลูกชายเอามาขายให้ลูกชาย
จ้า จ้า
เสื้อก็สวยสวย
จ้า
อยากจะซื้อฝาก
ไปติดตามได้นะคะ จิมมี่คนดี
ฝากด้วยนะคะ FC นะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ ขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ ตอนนี้
เบอร์โทร
เสื้อกันหนาวนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0936127567 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ FC
จ้าอีกครั้งหนึ่ง
0936127567 นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ
ค่ะ ตามนี้นะคะ นี่นะคะเสื้อนะคะ
มาซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้
ให้ดูนะคะ ตัวละ100 บาทเนาะตัวละ100 บาทนะคะ ให้ดูเสื้อนะคะ
ใกล้แล้วบอกใกล้จะเต็มค่อยก็จะไปต้มต่อ เดี๋ยวจะไปเอาชื่อ
นี่ยังใหม่อยู่นะคะ ตัวละ100 บาทนะคะ ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะ แล้วก็เอายางไปปะอยู่นะคะ ขายถูกว่าซ่านนะคะ ขายถูกตรงไหนเจ้ย นี่ถ้าถูกตั้งตัวละ50 บาท 20 บาท ขายถูก แล้วก็จะเตรียมตำส้มตำต่อวะค่ะ
ตำเผื่อด้วย